ท่ามกลางสังคมที่แปรผัน หากมีใจมุ่งมั่น ย่อมสร้างฝันได้ดังใจ รามิตาแอนด์บิวตี้นี่ไง เปิดโอกาสให้เพื่อนไทย มีเงินใช้ไม่อับจน
สวัสดีค่ะ8โมงครึ่งเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ กับรายการอะไรเอ่ยรมิตาวาไรตี้ค่ะ อยู่กับดิฉันนะคะพิยดาพีรรัฐกุลค่ะ
และผมใจกล้าการดำเนินครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราสองคนดำเนินรายการนี้นะคะ และแน่นอนช่วงแรกของเราคือช่วงรมิตาโชเดะ by อาจารย์สรรชัยนั่นเองค่ะ
รับตาโชะเดะ ใช่แล้วครับ
ช่วงรมิตาโชเดะ by อาจารย์สรรชัย
และเช่นเคยนะคะสำหรับคนที่ส่ง SMS กันเข้ามาภายในหมายเลข 0807852828และมีการเข้าไปตรวจเช็ครายชื่อของคุณพร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ด้วยว่าใครจะมีโอกาสได้ตรวจสอบโหราศาสตร์จีนกับอาจารย์สรรชัยนะคะ
ครับผม ครับ
ผ่านทางเว็บไซต์ www.ramitabeauty.com วันนี้มาแล้วหนึ่งท่าน
ครับผม
ชื่ออะไรเอ่ย
ครับก็วันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านก็ส่งมา
ค่ะ
ครับ
เป็นสุภาพบุรุษ
เป็นสุภาพบุรุษ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็
ใช้นามปากกานำแฝงด้วยนะ
นามแฝงครับ
ค่ะ
ใช้คำว่าสุดหล่อ
โอ้โหอยากเห็นหน้าจัง
ว้าว
สุดหล่อครับ
แค่ฟังชื่อก็อยากเห็นหน้าแล้วครับ
ใช่คุณใจกล้าส่งมาเองหรือเปล่า
ไม่ใช่แน่นอนครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
ไม่ใช่นะ ค่ะ
สุดหล่อเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่า
ครับ
ทำไมผมถึงใช้คำว่าสุดหล่อก็
ครับผม
อืม
ต้องมีดีถูกไหมฮ
อ่า
ถูกต้อง
ะมีดี ซึ่งดวงนี้เนี่ยนะครับ เป็นสุภาพบุรุษเกิดเมื่อวันที่10นะครับพฤษภาคม
ครับ
2517 นะครับเวลาเกิดก็คือประมาณ 22.00 น.
4 ทุ่ม
สี่ทุ่มกว่า
ก็คือ 4 ทุ่มครับ
ครับ
พอผูกดวงขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าราศีเนี่ยนะครับ เป็นคนเกิดปีขาน
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าขานธาตุไม้
ครับ
นะครับแล้วก็เดือนเกิดเนี่ยเป็นมะเสงธาตุดิน
ครับ
ส่วนวันนะครับวันก็เป็นวันกุล
ค่ะ
ธาตุทองครับ
ครับ
แล้วก็เวลาเกิดก็เป็นกุลอีก ธาตุดินครับผม
ค่ะ
พอผูกดวงขึ้นมาใน8อักษรตัวมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่า คนนี้นะครับเป็นคนที่มีดิถีธาตุทอง
ค่ะ
ครับ
ในดวงเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีธาตุทองธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไม้เยอะ
ครับ
นะครับส่วนธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินเนี่ยมีน้อย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยนะครับ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องไฟเรื่องดินเนี่ยก็จะได้ประโยชน์
อืม
แต่ดวงนี้เนี่ยมีข้อพิเศษอยู่นิดนึงนะครับ
ยังไงคะ
คือตรงที่ว่าดวงนี้เขาบอกว่าใน ตำราจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นดวงสละดิถี
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรครับ
ทีนี้ถามว่าสละดิถีเนี่ยก็คือหมายถึงว่าดวงเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามีการปรับสภาพ
ครับ
ตามราศีวัยจรที่เข้ามาแต่ละช่วง
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยครับจะเป็นดวงที่ค่อนข้างจะพลิกผัน มีการที่เรียกว่ายืดหยุ่นในตัวเอง
อืม
มีเรื่องตื่นเต้นตลอดเวลาว่า
อืม
มีเรื่องยืดหยุ่นในตัวเองเพราะ
งั้นเถอะ ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นในขณะเดียวกันเนี่ยเราถามว่ายืดหยุ่นยังไงนะครับจะเห็นว่าดวงนี้เนี่ยครับมีข้อพิเศษอยู่ตรงที่ว่า1เป็นคนเกิดปีขาน
ครับ ครับ
แล้วก็มีเวลาเกิดกับวันเกิดเนี่ยเป็นคุณซึ่งโดยหลักของ โหราศาสตร์จีนเนี่ยถือว่าเป็นหลักฮะกัน
อื
เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะพูดได้เลยว่าดวงนี้เป็นดวงที่มีความเป็นผู้นำสูง
ครับ
อ่าเป็น
อื ม
เสร็จแล้ว
เสือจ่าฝูง
ครับเสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมีใน
ครับ
เขาเรียกว่ามีเวลาแล้วก็วันเกิดนะครับ
ครับ
เป็นกุลเนี่ยเพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยนะสามารถที่จะเป็นจ่าฝูงที่มีบริวารแล้วก็ลูกน้องเนี่ย บังคับบัญชาได้
เป็นผู้นำ
อ๋อ
นะครับ
ได้
อ่
ใช่เป็นผู้นำ
นะครับ
าค่ะ
นี่คือข้อดีของเขาเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันเนี่ย เสน่ห์ตรงนี้ครับผมถึงให้ว่า ความสุดหล่อ
สุด
นะครับ
ทำไมคะ
หล่อ
สุดหล่อก็คือตรงนี้นะครับคือไม่ว่าจะพูดกับใครก็แล้วแต่จะ
สาวๆกรี๊ด
ครับ
เป็นสาวเป็นหนุ่มเป็นเด็กนะครับคนนี้สามารถที่จะพูดแล้วโน้มน้าวเนี่ยให้เขาเชื่อได้
อ่า มีเสน่ห์
ครับ
อ๋อมีเสน่ห์นั่นเอง
ครับนี่เพราะนั้นเนี่ยดวงนี้ก็ถึงบอกว่าเป็นดวงที่ จะแตกต่างจากดวงทุกดวงที่ผ่านมานะครับ
อ่าค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงนะครับพูดถึงว่าดวงนี้หลังจากที่เรารู้พื้นดวงเขาแล้วนะครับว่าเขาเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้นะครับเราก็จะมาดูต่อว่าปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับเขาบอกว่านับจีนคนนี้อายุ
ค่ะ
38 ในปีนี้ก็คือ 2554
ค่ะ
ครับ
ปีเถาะนะครับ ตอนนี้เดินราศีนะครับ
อืม
ราศีตอนนี้เดินธาตุทองอยู่
ครับ
ธาตุทองก็คือเดินตั้งแต่อายุ
อืม
34 ถึง
ครับ
ค่ะ
38 ธาตุทองตัวนี้เขาบอกว่าเดินตัววอก
อืมดีไหมคะ
ตัววอกตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกอะคือราศีตัวเนี้ย เขาเป็นคนธาตุทองอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มาเดินตัววอกอีก เพราะนั้น ทองเยอะแล้วก็มาเดินทองอีกเนี่ยมันมีข้อเสีย
อ่าเยอะเกินไป
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปีเกิดของเขาเนี่ยมันเป็นปีขาน
อืม
ซึ่งขานกับ วอกเนี่ยไม่ถูกกันเขาบอกว่าลิงกับเสือ
อ๋อ ค่ะ
ชงกันแต่มีแต่ก็คือว่าเดือนเกิดของเขาเนี่ยมันเป็นเดือนมะเสงนะ
มีแต่
ค่ะ
ครับงูเล็กเขาบอกว่างูเล็กกับวอกเนี่ยกลับเป็นเพื่อนซีกันอีก
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยสามารถที่จะบอกได้ว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
ในช่วงอายุของเขาก็คือ 34 ถึง 38 ครับทีนี้เรามาดูว่าเขาดีเรื่องอะไรในเดือนเกิดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าเราจะพูดถึงเรื่องเดือนเกิดเนี่
ค่ะ
ครับ
ยเขาพูดถึงเรื่องของ พ่อแม่ แล้วก็หน้าที่การงาน ในเมื่อหลักฮะกันนะครับ ก็จะบอกว่าเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยเขาดีแต่ที่มีปัญหาก็คือเรื่องปีเกิด
ครับ
อืม
ปีเกิดเขาชงกับปีเกิดเขาก็คือปีขานเพราะนั้นปัญหาเนี่ยมันย่อมมี
ค่ะ
นะครับ เราก็จะเห็นว่า ดวงนี้นะครับ จะต้องผ่านนะครับ ผ่านอายุ 34 ถึง 38 ไปเนี่ยดวงนี้ถึงจะเริ่มค่อยๆดีขึ้น
อ๋อตั้งแต่39เป็นต้นไป
ครับ 39 เนี่ยนะครับก็จะเป็นราศีอีกราศีหนึ่ง
ค่ะ
เป็นราศีธาตุน้ำเพราะนั้นดวงนี้นะครับบอกว่าช่วงนี้ต้องอดทนนิดนึง
อ่า ค่ะ
แล้วตอนนี้อายุ 38 ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ปีหน้า 39 แล้ว
ค่ะก็จะเริ่มดีละ
ใช่ไหม เริ่มดีแล้วครับ
เหลืออีกไม่กี่เดือนนะครับ
อาชีพที่เหมาะสมล่ะคะสำหรับคนสุดหล่อ
อาชีพที่เหมาะสมนะฮะดวง
เป็นผู้นำ
นี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าขาดธาตุไฟและก็ธาตุดินนะครับ
ค่ะ
ครับ
ธาตุสองธาตุเนี่ยเป็นธาตุที่สามารถที่จะให้ดวงนี้สมบูรณ์ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นดวงสละดีถีเพราะนั้น
อืม
เขาเองเนี่ยสามารถที่จะทำทุกๆธาตุได้ทุกอาชีพ
ครับ
อ๋อได้ทุกอาชีพเลย
ได้ทุกอาชีพเลย
ใช่ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณสุดหล่ออยู่แล้วด้วยความที่ตอนนี้เจอจังหวะที่ดีปี
นะครับ ครับ
ครับ
หน้าเป็นต้นไปอายุ39เป็นต้นไปชีวิตจะดีละรุ่งโรจน์แต่ว่าคุณต้องทำให้ถูกกับอาชีพของคุณด้วยเช่นคุณเหมาะจะเป็นผู้นำ
ครับ ใช่ ใช่
ครับ
อย่างนี้สมมุติว่าถ้าคุณมาเข้าร่วมกับรมิตายก
ใช่
ครับ
ตัวอย่างนะคุณสามารถหาลูกทีมได้ง่าย
ก็สามารถสร้างทีมได้เลยนะครับถ้าอย่างนี้คือมีความเหมาะสมในความเป็นผู้นำอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
นะครับ โอกาสง่ายมากๆที่จะทำธุรกิจกับรับเมตตาให้ประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะถึงแม้ว่าคุณสุดหล่อจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามอาจจะบริหารมีธุรกิจส่วนตัวก็ตามแต่ว่านี่คืออาชีพเสริมของคุณได้เหมือนกัน
ครับผม ครับ ถูกต้องแล้วครับ
นะถูกกระดวงด้วย
ใช่ครับ
นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะเปิดดวงแบบนี้นะคะส่ง
ครับ
SMS กันเข้ามานะมีชื่อนะคะเป็นนามแฝงก็ได้อย่างคุณสุดหล่อก็เป็นนามแฝง
ครับ
นะคะแล้ววันเดือนปีและเวลาเกิดสำคัญมาก
เวลาเกิดด้วยนะครับ
ครับผม
ส่งกันเข้ามาทางหมายเลข 0807852828 ทีนี้คุณใจกล้าเองก็มีประสบการณ์ตรงในการรับ SMS ด้วย
ครับผม
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกตามตรงนะว่ามีคนโทรเข้ามาแล้วก็ส่ง SMS เข้ามาดูดวงเยอะมากๆ
เห็นบอกกลางคืนยังรับโทรศัพท์อยู่เลย
4-5 ทุ่มยังโทรเข้ามาเลยครับ
อืม
ค่ะ
โทรเข้ามาแบบผมมีเรื่องต้องปรึกษาหมอตอนนี้อย่างนี้นะครับผมจะต้องทำงานอะไรทำอาชีพอะไรทำธุรกิจอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็มีบางคนนะ
ค่ะ
เน้นเรื่องความรักโดยเฉพาะเลย
นั่นน่ะสิ
นะครับแต่
ยังไม่มีใครเฉพาะเจาะจงมาเรื่องของความรักเลยจะได้มาเปิดดวงกับอาจารย์สรรชัยด้วย
ยังไม่มีเลยฮะน้อยยังน้อยยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ขออนุญาตตรงนี้เราต้องทำการแรนดอมนะคะเราเปิดดวงทุกคนไม่ได้เนื่องจากเวลาเรามีจำกัดมากๆเลยตรวจสอบรายชื่อของคุณได้
นะครับ ครับผม ถูกต้องครับ
www.ramitabeauty.com ดูทางหมายเลขโทรศัพท์ละกัน
ใช่ครับ
นะคะว่าเป็นของคุณหรือไม่และจะออกอากาศในวันไหนด้วยนะสำหรับในส่วนของวันเดือนปีถ้าไม่มีเวลาเกิดเราสามารถดูชี้ชัดอะไรได้ไหมคะ บางคนไม่รู้ว่าเกิดกี่โมง
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางคนนะ
อืม
ครับ
ที่ส่งเฉพาะแค่วันเดือนปีแต่เวลาเกิดเนี่ยไม่มีนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ฮะทีนี้ ผมเนี่ยอยากจะ ไม่อยากจะให้ท่านพลาดโอกาส
ค่ะ
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้ระบุมานิดนึงนะครับคือหนึ่งอยากจะถามว่าท่านแต่งงาน
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็ลักษณะของ คู่ที่ท่านแต่งเนี่ย
ค่ะ
ชอบกันเองหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะ
ระบุเวลาได้
ย้อนไปหาได้ว่า
โอ้
ท่านจะ
เกิดในช่วงเวลาประมาณไหน
เกิดในช่วงเวลาเท่าไหร่ใช่
อดีตมาย้อนได้ใช่ไหมคะย้อนระบุเวลาได้
ครับก็คือสามารถที่คือถ้าเกิดว่าเราเป็นนักโหราศาสตร์เนี่ย
ครับ
อืม
จะมีดวงอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราเองเนี่ยเราเหมือนกับ หมอฮะ
ค่ะ
หมอที่สามารถที่จะต้องสืบไปหาไข้
อืม
ครับ
สาเหตุของงานนั้นได้นะครับอันนี้ถึงจะเรียกว่าหมอดูที่
ค่ะ
นักพยากรณ์ที่
ถูกต้องแม่นยำ
ถูกต้องครับที่เก่ง
เพื่อเราจะได้โชว์ได้
โชว์เดท
ครับ
นะครับ
ได้นะคะถ้าหากว่าคุณไม่มีเวลาเกิดไม่ต้องห่วงนะคะคุณสามารถบอก
ครับผม
detail ในชีวิตของคุณส่วนหนึ่งให้กับอาจารย์สรรชัยได้รับทราบก็สามารถกำหนดได้ว่าเวลาเกิดของคุณน่าจะอยู่ในช่วงไหนด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะและแน่นอนย้ำเสมอเลยนะคะรายการของเราเปิดโหราศาสตร์ดวงจีนเพื่อให้คุณมีทางออกแล้วก็รู้แนวทางในการประกอบอาชีพด้วย
ครับ ครับผม
ที่เหมาะสมกับช่วงอายุของคุณในแต่ละช่วงอย่างเช่นคุณสุดหล่อเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยววันข้างหน้าสัปดาห์หน้านะคะจะเปิดดวงของใครมาติดตามกันได้กับอาจารย์สรรชัยนะคะช่วงนี้ขอบพระคุณมากๆเลยอาจารย์สรรชัย
ครับ ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะแต่ว่ายังไม่หมดแน่นอนช่วงที่ 2นะสำหรับใครที่อยากสวยหุ่นดีผิวสวยนะคะกาแฟมารุมรมิตาช่วยได้อย่างไรต้องติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ครับผม ครับ
เปิดโอกาสให้เพื่อนไทย มีเงินใช้ไม่อับจน